สวัสดีครับ สวัสดีทุกทุกท่านครับ ครับขอนำพาพี่น้องเข้าสู่ศาลานาบุญ วัดป่าโนนสวรรค์ บ้านยางดอหมู่ที่สี่ตำบลเถือไทยอำเภอทุ่งเขาหลวงจังหวัดร้อยเอ็ดครับ นำพาพี่น้องเข้ามารวมบุญทอดเทียนนะครับ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ มื้อนี้ครับวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ทางวัดป่าโนนสวรรค์พร้อมกับ พี่น้องชาวบ้านยางดอเถือไทยนะครับ ได้จัด พิธีทำบุญทอดเทียน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับผม ที่วัดป่าโนนสวรรค์นะครับ ซึ่ง มีการจัดประเพณี เป็นประจำทุกๆปีนะครับ ปีนี้กำหนดนะครับกำหนดขึ้น วางในช่วงวางวัน วันศีลที่ผ่านมานะครับศีลที่แล้วแล้วก็ทาง วัดป่าวัดป่าโนนสวรรค์กับ วัดแสนสุขารามนะครับได้จัดพิธีตรงกันนะครับ ทางวัดป่าโนนสวรรค์ก็เลยย้ายมือนะครับขยับมือออกมาเป็นวันที่ยี่สิบสองก็คือมื้อนี้นะครับ ถวายเพลนะครับเป็นการถวายเพลแด่พระคุณเจ้านะครับในช่วง ช่วงต่อจากนี้ไปนะครับรอในช่วงที่รอพระคุณเจ้าอยู่นะครับ จะ นำคลิปนะครับลงคลิปให้พี่น้องได้รับชม จัดขึ้นแบบเรียบง่ายนะครับพี่น้องมีพี่น้องทางบ้าน จานทงนะครับบ้านบ้านจานทุ่งอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับได้ เดินทางมาร่วมใน ประเพณีทอดเทียน ในมื้อนี้นะครับ เดี๋ยว ออกไปเบิ่งด้านนอกครับพี่น้องครับ ตรงนี้เป็น ที่จัดภัตตาหารแด่พระคุณเจ้านะครับถวายเพล พี่น้องทั้งสองหมู่บ้านนะครับซอยกัน บ้านยางดอเถือไทย สำหรับฝั่งนี้นะครับเป็น โต๊ะหมู่นะครับเป็น ที่ตั้งของรูปเหมือนหลวงปู่คำปันนะครับความ อัฐบริขารของเพิ่นนะครับยังอยู่ใน ศาลาหน้าบุญอยู่นะครับ ตั้งไว้ให้พี่น้องได้เขากราบไหว้ ท่านที่เดินทางมาที่วัดป่าโนนสวรรค์ก็ ถ้าจะกราบ หลวงปู่นะครับให้เขามาด้านในศาลาหน้าบุญ นี่ครับเพิ่นตั้งไว้ให้พี่น้องได้กราบได้ไหว้อยู่ตรงนี้นะครับ สำหรับด้านในเจดีย์พระพุทธเจ้าหาพระองค์นะครับ เป็น ลูกศิษย์เพิ่นนะครับ รับญาติโยมรับ พี่น้องที่เดินทางมา ไหว้พระธาตุนะครับ จะอยู่ในเจดีย์พระพุทธเจ้าหาพระองค์พระอาจารย์ทองขาวพุทธวิทยาคม จึง เพิ่นได้เป็นเจ้าวาดนะครับ เจ้าวาดต่อจากหลวงปู่คำปันนะครับ พระอาจารย์ทองขาว เป็นลูกศิษย์ ที่อยู่น้ำเพิ่นมาแต่น้อยๆพุ่นนะครับ เอาออกไปด้านนอกครับ บรรยากาศด้านนอกครับ บรรยากาศของพี่น้องตำบักหุ่ง
ไม่ใช่ผู้ล่างมาที่ร้านเนี่ยเป็นที่ร้าน ล่างอะไรเพื่อล่างมาล่ะ
อันนี้อันนี้กับเขาได้บ่
ดี เน่าในไหม
เล่าไงเล่าไง
แม่น
ลูกเน่าใน
เน่า
เน่าใน
สวัสดีไป
มันไม่ได้เน่า
สวัสดีครับเจ้
สวัสดีจ้า
อันใหญ่เฮ็ดอันบักพริกเด่นเก่าตาเด้อแม่อันแม่ครัว
มันแย่กันอยู่ว่า
ผู้สาวมาคุ้งเสย
มันแย่กันอยู่ว่าอีหยังบ่เบิ่งเวลาเวลา
เออเขาอิจฉาเขาอิจฉา
มันไปแย่เนี่ย
ใส่บักกอกเก๊กมวยนี่ใส่บักกอกเก๊กมวย
โอ้ยพ่อหวานดอกมันไม่จะบักกอก
เอาประกอบหาหน่วยตามมาแจกว่าเมียผู้ซอยตามดู
เอาช่วงนี้พักไว้ก่อนครับ เดี๋ยวเขาไปด้านใน จัง ชมคลิปต่อครับ